โกฮังพยายามหลบการระเบิดจากปืนใหญ่ของจาโคและเปิดเผยตัวเองให้จาโครู้ว่าแท้จริงแล้วเขาก็คือโกฮัง เขาเรียนรู้ถึงความสามารถของวาตากัชชูที่จะสิงร่างผู้คนแล้วก็อาละวาดทำลายล้าง โกฮังแนะนำให้โกคูช่วย แต่จาโคปฏิเสธเนื่องจากสถานการณ์นี้ต้องเก็บเป็นความลับ โคโค่พาโกฮังกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของเธอเพื่อซ้อมบทภาพยนตร์ แต่เธอปิดบังความจริงที่ว่าเธอถูกเบรี่คานบังคับให้ถ่ายรูปทั้งคู่สำหรับข่าว gossip เพื่อทำลายภาพลักษณ์ของโกฮัง เธอเปลี่ยนใจอย่างลับๆ และไม่ยอมให้ถ่ายรูปในห้องของเธอ เมื่อทั้งคู่ขึ้นไปบนหลังคาบ้านในเช้าวันต่อมา แบรี่ถ่ายภาพโกฮังกำลังจูบโกโก้ โกฮังเขินจนบินออกไปทำให้รู้ว่าโกฮังก็คือเกรซไซย่าแมน แบรี่นำรูปถ่ายไปให้วีเดลทันที เพื่อพยายามเปิดโปงโกฮังว่าเป็นคนนอกใจ ขณะที่เขาพยายามจีบวีเดลอีกครั้ง เธอรู้ทันการกระทำของแบรี่และปฏิเสธการก้าวก่าย โกฮังไม่ใช่คนแบบนั้นและไล่เขาออกไป วาตากาชูค้นพบและครอบครองร่างแบรี่ โดยเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดที่ทรงพลังในกระบวนการนี้ แบรี่ที่ถูกครอบงำทำร้ายโกฮังจนสลบไป มันได้ลักพาตัวลูกสาวของเขาไป ปังจัง เมื่อโกฮังฟื้นคืนสติ เขาเห็นข้อความที่ทิ้งไว้บนกำแพงว่าแบรี่จะไปรออยู่ที่สถานีโทรทัศน์ โกฮังต้องไปช่วยลูกสาว โกฮังมาถึงในชุดเกรซไซย่าแมน แบรี่เสริมพลังให้อยู่ในร่างที่กลายพันธุ์มากขึ้น แต่โกฮังก็ยังเหนือกว่าได้ เมื่อวีเดลมาถึงที่เกิดเหตุและอุ้มปังขึ้นมา เป็นอีกครั้งที่แบรี่เพิ่มพลังเติบโตจนมีขนาดเท่าตึก และกลายพันธุ์มากขึ้นไปอีก ทีมงานฝ่ายผลิตของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็มาถึง ไม่รอช้ารีบถ่ายทำเพื่อนำไปใช้ในภาพยนตร์ ร่างใหม่ที่ทรงพลังมากขึ้นของแบรี่พิสูจน์ให้เห็นว่ายากที่โกฮังจะรับมือ จากนั้นจาโคก็มาถึงพร้อมยานอวกาศ เตรียมที่จะใช้ปืนใหญ่ยิง แต่โกฮังขอไว้ ถ้าทำอย่างนั้นแบรี่จะตาย เขาต้องการช่วยแบรี่จากการควบคุมของวาตากาชู และเขาไม่ต้องการให้ปังเห็นใครตายต่อหน้าเธอ แบรี่ระเบิดโกฮังขึ้นไปบนฟ้า และโกโก้ที่มองเห็นเชื่อว่าเขาตายไปแล้ว แต่วีเดลและปังแสดงศรัทธาอย่างเต็มที่ในความปรารถนาของโกฮังที่จะปกป้องคนที่รัก และร้องขอความช่วยเหลือ โกฮังแปลงร่างเป็นซุปเปอร์เกรทไซย่าแมนและทำให้แบรี่ล้มลงด้วยซุปเปอร์พลังคลื่นเต่า แต่แค่เปลี่ยนชื่อเป็นซุปเปอร์เกรทไซย่าแมนบีมเพื่อปกปิดตัวตน เนื่องจากท่าซุปเปอร์พลังคลื่นเต่านี้เคยถูกใช้โดยโกคูระหว่างการแข่งขันศึกชิงเจ้ายุทธภพครั้งที่ 23 ทำให้วาตากัชชูหลุดจากตัวของแบรี่ ภาพยนตร์เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องฮิตติดชาร์ตไปหลายสัปดาห์โกโก้แบล็กเมล์แบรี่ให้รักษาความลับของโกฮัง ไม่งั้นจะเปิดโปงไปว่าแบรี่คือสัตว์ประหลาดที่โจมตีเมือง ทั้งครอบครัวของโกฮังไปดูหนัง แม้ว่าโกคูจะยอมรับว่าเขาเผลอหลับไปครึ่งเรื่อง โดยบ่นว่าการต่อสู้จริงน่าตื่นเต้นกว่าการต่อสู้ปลอมๆ สิ่งนี้ทำให้จีจี้โกรธตีเขาที่หัวและเตือนว่านั่นคือลูกชายของเรานะ ในขณะเดียวกันในอวกาศจาโคกลับไปกินราเมงอีกชามวาตากัตชูที่ถูกคุมขังบนยานอวกาศก็เริ่มที่จะหลบหนีอีกครั้ง